สวัสดีครับผมช่างเบสเพจคนทำไฟนะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูวิธีการหลอมแท่งกาวนะครับผมด้วยวันไทม์นะครับผมวันไทม์ที่ผมใช้และแท่งกาวที่ผมใช้นะครับผมเป็นขนาด5/8นะครับผมส่วนสาย กาวที่ผมใช้นะครับผม เป็นขนาด 16 square มิลนะครับผมสายสีเขียวเหลืองของไทยาสกินะครับผมวิธีทำก็ไม่ยากนะครับผมหลังจากที่เราซื้อวันไทม์1ทางมานะครับผม ก็ให้เราเอา สาย มาเสียบเข้ากับตัววันไทม์นะผมเสียบให้จนสุดเลยนะครับผมแล้วก็เอาสวมเข้าไปกับหัวทองแดงที่เราตอกไว้นะครับผมดันลงไปให้หัวทองแดงกับสาย ไฟมันชนกันเลยนะครับผมจากนั้นเราก็เอาฝาอลูมิเนียมเนี่ย ที่แถมมากับตัววันไทม์เนี่ยใส่ลงไปนะครับผม จากนั้นเราก็ เอาซองผงหลอมละลายนะครับผมเขาจะแถมมา2ซองนะรุ่นนี้ นะครับ เราก็เอาซองใหญ่เนี่ยใส่เข้าไปก่อนนะครับผม ใส่ให้หมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็เอาซองเล็กใส่เข้าไปตามนะครับผม ก่อนที่จะใส่ ผงหลอมนะผมให้เราทำความสะอาดในหม้อหลอมก่อนนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการหลอมที่ดีขึ้นนะครับผม อันนี้เราก็เอาผงในซองเล็กเนี่ยโรยหน้าไว้เล็กน้อยนะครับผมก็โรยไว้จนหมดแหละ ก็เหลือไว้นิดนึงเอาไว้โรยตรงฝานะครับเนี่ย จากนั้นเราก็หาก้อนอิฐหรืออะไรก็ได้ครับผมมาทับไว้ เผื่อเวลาเราหลอมแล้วเนี่ย ความแรงของไฟเนี่ยมันจะ ชนฝากระเด็นแล้วพวกสะเก็ด ทองแดงมันอาจจะหลุดออกจากหม้อหลอมได้นะครับผม นี่เราก็หาที่กั้นหาที่ทับไว้นะครับผมรุ่นนี้เขาจะมีชนวนแถมมาให้ด้วยนะ เนี่ยชนวนเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับผมแล้วก็ ใช้ไฟแช็กสุดจุดได้เลยนะครับ เนี่ย มันก็จะแบบ บึ้ม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะครับผมมันไม่ระเบิด มันบุ้มแค่นั้นแหละ หลังจากที่เราจุดตัวหลอมละลายแล้วนะครับผมก็ให้เรารอไปสัก 3-5 นาทีนะครับผมค่อยเคาะหม้อหลอมให้ทองแดงมันทำการหลอมให้เป็นเนื้อเดียวกันกับไอตัวแท่งกาวหลอดนะครับให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับผม ที่สำคัญนะครับเราอย่าใช้มือจับนะครับผมเพราะ ว่าตัวหม้อหลอมเนี่ยมันร้อนมันอาจจะทำให้มือพองได้นะครับ หลังจากที่เรารอมาสัก 3-5 นาทีแล้วครับผมทองแดงกับ ตัว แท่งกาวเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยเราก็ทำการเคาะเบ้าออกได้เลยครับ ไอ้ตรงที่เป็นขม่าวดำเนี่ยก็ให้เราตีออกไปเลยนะครับผมเพื่อที่จะดูไอ้เนื้อทองแดงว่า มันเชื่อมต่อกันดีไหมกับสายทองแดงเรานะครับ เพราะว่าไอ้เบ้าไอ้ตัวขม่าวสีดำเนี่ยไม่มีผลกับ เรื่องเบ้าหลอมนะครับผม เคาะออกไปเลยเนี่ยก็จะเห็นเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้ ถ้าเห็นภาพนี้แสดงว่าการหลอมประสบผลสำเร็จแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมวิธีการ